นาโตจังมา เอ้ย มา よしよしよしนาโตจัง <laughs> ยากระเป๋าเดินทางชินะโตよしมันไม่เป็นไร มันไม่เป็นไร お座りしてお座りしてお座りお座りできない待って待って待って <laughs> ไม่ต้องกลัวนะโต เสื้อผ้าแบบนี้ มันไม่เอานะนะโตอะไร อาจจะใส่ก่อนดีกว่าไหม เสื้อผ้าเสื้อยืดกางเกงในกางเกงรองเท้าก็ จะมาบังคับซื้อได้ นัตโต้ไปไม่ได้ ดมดมดม อันนี้ซักเร็วหรือยัง จะเป็นสกปรกนัตโต้ซักเร็วเสื้อผ้าซักเร็วนัตโต้ นัตโต้นัตโต้ นัตโต้นัตโต้ ไปไม่ได้นัตโต้จังไปไม่ได้ นัตโต้ นัตโต้よしよしういよいしょよしนัตโต้รอ10วันนะรอไหวไหม ไหวไหมครับ คิดถึงเป้า ต้นรอกับเอจันนะ ฮะ ไม่เอาคิดถึงพ่อครับ คิดถึงพ่อ ฮัปโปอันเดียวครับ ไปกรุงเทพครับ นัตโตจะบอก อากาศร้อนไม่เป็นไรครับกลางคืนฝนตกฟ้าแลบก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรค่ะ นั่งเครื่องบินกลัวไหม กลัวค่ะ ไปนั่งเครื่องบินกับพ่อครับ คิดถึงครับ ไม่ไหวครับ Kyoto เบื่อแล้วครับ ไปประเทศใหม่ดีกว่าครับ ใช่ไหมครับนาโต ฮะ สุนัขราคาเท่าไหร่นะ ไปไม่ได้นะโต ไปวันหลัง1 ขวบค่อยไป แข็งแรงค่อยไป แต่นี่ยังกินกล้วยก็ไม่ได้ สตรอเบอรี่ก็ไม่ได้นะโต อาหารสุนัขอันเดียว นะ โตแล้วค่อยไป5 ขวบไปไหม5 ขวบ กรุงเทพเชียงใหม่เชียงราย หัวหินไปหัวหินนะโตไปกินปู ภูเก็ต ไปไหมครับราคาแพงนะไม่เป็นไรหรอก สไปซี่ได้หรือเปล่านะโต นัตโต ไปไม่ได้นะโตปิดไม่ได้ ฮะลงมาลง ขอแรง ลงมาลง อย่างนี้ก็ได้ นะโตไม่ออกกระเป๋าปิดไม่ได้นะโต นะโต นะโต นะโตไม่ให้ไปตากาไปจ้ะนะโต เดี๋ยวตัวเองอยากไปนะโตเอ้ย คุยเรียบร้อย อ่ะ จบเร็วนะโต โอเคตัวนี้จะเตรียมออกไปข้างนอกครับ สนามบินคันไซ สนามบินคันไซเรียกว่าคันไซ空港ครับ 空港ก็คือสนามบินครับ นี่นะ74กิโลจากที่นี่ โอเค ใช้ทางด่วนครับ อันนี้ทางด่วน มาแล้ว101กิโล5,000เยนแพงเนาะ1ชั่วโมง49นาทีครับใช้เวลา ค่าไฮเวย์5,000เยนเลยครับ
高速道路を通るルートです。実際の標識や交通規則に従って運転してください。
はい、行きます。スタート。ยังเอจังกับนาโตนั่งข้างๆอยู่ครับ เพราะว่าจะไปสอนถึงสนามบินคันไซครับ วันนี้วันฝนตกนะฝนตกหนักมาก ตอนเช้านาโตเดินเล่นนิดหน่อยแล้วครับ วันแรกถึงกรุงเทพอะไรสำคัญรู้ไหม วันแรกอะไรสำคัญว่า สำหรับตากะอาหารอันแรกครับ อาหารอันแรกกินอะไรนะแบบ
左方向です。
ทุกครั้งสำคัญครับ กินอะไรดีนะ โอเคอ่ะโอเคอ่ะ ถ้ากจำได้ว่าวันแรก กินอาหารอะไรของคราวที่แล้ว ว่าบะหมี่ปู กับเอจังกับน้องสาว ที่ปากซอยครับใช่ไหม บะหมี่ปู อร่อยมากตอนนั้นทากากินบะหมี่ปูครั้งแรก
まもなく左方向です。
นาโตจัง <laughs> นาโตจังอยู่แค่10 วันใช่ไหมครับ กินอาหาร ชนิดอันเดียวกันหลายครั้งไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าจะกินไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
左方向です。
จะ10 วันจบแล้ว เลยกินไก่ย่าง วันแรก กินข้าวต้มกับข้าววันที่สอง ส้มตำวันที่สาม ซิซลาวันที่สี่ พิซซ่าคัมพานี1112วันที่ห้า MK วันที่หก แล้วก็อาหารต้มยำน้ำใสแม่จันทำเป็นวันที่เจ็ดKFC แมคโดนัลล์ ไม่ใช่อาหาร Thai ใช่ไหมครับแต่แมคโดนัลล์มีอาหารข้าวใช้ข้าวสวยนะ แบบอยากกินหลายชนิดครับ อดทนไม่ได้ ยังไงก็รู้ถ้าจะ10 วันกินอาหาร Thai ทั้งหมดคนญี่ปุ่นจะเป็นบัว รู้แต่ว่าอยู่ญี่ปุ่นอยากกิน ที่ อาหาร Thai ร้านอาหารมีแต่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ครับ เอจันทำอร่อยกว่า นาโตจังあなた ตุนเร็วครับ ตุนเร็ว นาโต นาโตจัง ตุนเร็วครับ ซื้อสบู่แชมพูของนาโตจังดีไหม หรือว่าขนมสนักดีไหมครับเอาไหมชนิดไหม
อ้าว
ครับชีส
สนามบินวะ
อะ
สนามบิน
สนามบิน ถึง ร้านสนักครับ
อ้าว
ก็คือ ขอโทษครับ วันนี้ วันที่1 เมษายนก็คือ April Fool ใช่ไหมครับ ก็คืออันนี้ วัน April ดงโกหกครับ
ทากานิสัยไม่ดีอ่ะ
ขอโทษครับ
เอจะไม่มีส่วนร่วมนะคะทุกคน
ขอโทษครับ
<laughs> ทากาคนเดียวเลยนะ
ถึงร้านสนักครับ
เอ๊ะนาโตะ พ่อเธอทำอะไร
<laughs> ก็คือวันนี้ใช้วัน April Fool วันที่1 เมษายนถ้ากาจะอยากบอกว่าคิดถึงประเทศ Thai ยังไงให้ทุกคนครับ จะใช้วันพิเศษแล้วครับ ก็แค่นี้แล้วเข้าไปร้านสนักแล้วก็ซื้อสำหรับให้นาโตจัง ก็จริงๆอยากไปแต่ว่าไปไม่ได้ครับทุกคนก็รู้
อืม
ก่อนดูคลิปนี้ทุกคนรู้แล้วว่าตากาไม่ไป
อืม
รู้แล้วครับอยากไปนะเอจังก็คิดถึงใช่ไหมครับ
ใช่
แต่อันที่ในคลิปตากาบอกไม่ได้โกหกครับอันจริง
อืม
เขาที่เร็วกินบะหมี่ปูวันแรกก็จริง ใช่ไหมอาหาร Thai ของญี่ปุ่นอาหาร Thai กิน10วันทุกวันก็บัวก็จริง
อืม
อยากกินหลายชนิดก็จริงครับ แค่นี้ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ทากาเอจันนัตโตจันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ็มไม่เกี่ยวนะทุกคน นาโตะก็ไม่เกี่ยว
สวัสดีครับ
ทากาเกี่ยวคนเดียว
แต่ทำไมเกี่ยวแต่ทำไมเกี่ยว